เวฟร้อยสิบไอ ไฟเกียร์สาม ขึ้น ค้างตลอดเลยนะครับนี่เป็นเกียร์ว่างอยู่นะ เกียร์ว่างเกียร์สามก็ขึ้นเดี๋ยวลอง เข้าเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สามก็ยังขึ้นอยู่ ไล่ไปเรื่อยๆ ขึ้นตลอดครับยันเกียร์สี่มาเกียร์ว่างเกียร์สามก็ยังไม่มีอาการที่ว่าจะดับลงไปนะค้างตลอดเลยไม่รู้ว่าไปครบวงจร ตรงไหนอะนะครับ ไม่รู้ว่ามันไปลงกาวตรงไหนกาวค้างอยู่ตลอดนะ ครับเดี๋ยวต้อง รื้อดูเนาะ หรือสวิตช์เกียร์ดูก่อน น็อตเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้กลไกก็จะมีแกนเนี่ยที่มาลงกาวที่นี่นะครับเนี่ย หรือว่าง หนึ่งสองสามสี่ นี่ขีดเล็กนี่คือเกียร์ว่างนะ เรามาดูที่เรือนไมล์นะว่ามันดับหรือเปล่าถ้าไม่ดับก็ ไม่ได้เป็นตรงนี้ ยังติดอยู่เห็นไหม ครับ เกียร์สามยังติดอยู่นะ เกียร์สามยังติดอยู่ ลงกาวตรงไหนเอ่ย ถอดสวิตช์เกียร์แล้วก็ยัง ตรงนี้มันก็ลงไม่ได้นะว่าแกนมันชัดเจนมันไม่เหมือนรุ่นเวฟถ้าเวฟเป็นพวกเวฟร้อยอะเวฟร้อยสองพันสามเวฟร้อยเอสสองพันห้าเนี่ยมันจะเป็น อันนั้นน่าจะเป็นได้อาจจะขึ้นสองเกียร์ได้อันนี้ไม่รู้ว่าไปลงกาวตรงไหน ครับเดี๋ยวต้องไปไล่สายแล้วครับ คงไม่ได้มาลงที่สวิตช์เกียร์นี่แหละ ถอดแล้วก็ยังขึ้นอยู่ ลองเข้าเกียร์นะ เกียร์ไหนก็แล้วแต่ก็ยังไม่ขยับเลยนะครับ ครับวงจรของ ไฟเกียร์ก็ ไฟบริการเข้าสีดำหมดเลยเห็นไหมเนี่ยไฟเกียร์เนี่ยเกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ไฟบริการเข้าสีดำแล้วก็ลงกาวมันจะวนนะครับวนไปลงเกียร์ที่ ที่สวิตช์เกียร์สี ขาว คาดเขียวนะครับคาดเขียวหรือคาดดำนะเนี่ย สีนี้นะครับเนี่ยจะลงไปที่คาดเขียว สีขาวคาดเขียวเข้านี่ไฟบริการออกจากสวิตช์กุญแจ วนเข้าหลอดแล้วก็ออก สีขาวคาดเขียว วิ่งไปลงที่ สวิตช์เกียร์นี่นะครับ แต่ว่ามันไปครบวงจรก่อนมันไม่ได้มาลงที่แกนนี้นะ ไม่มาลงที่แกนนี้ก่อนเนี่ยปุ่มสวิตช์ต่างๆเนี่ยที่จะที่ที่สาย ขาวคาดเขียวอะวิ่งมาตามเนี่ยไม่รู้ว่าปุ่มไหนนะเกียร์สามอันนี้น่าจะเป็นเกียร์ว่างแล้ว ครับก็ แล้วก็แกนแกนเกียร์เนี่ยมันจะหมุนไปสับตามตามช่องนี้นะ มันไปลงกาวก่อนน่าจะลงกาวตามแฮนด์หรือเปล่า เส้นสีเนี้ย ไม่รู้ว่าไปลงกาวตรงไหน ยังติดอยู่ไหม ติดนะครับ เกียร์สามยังติดอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาหงายฝานี้ดู ว่า เส้นเนี้ย จับจุดเส้นขาวคาดเขียวเนี่ย มันไปลงกาวตรงไหน เดี๋ยวมาลื้อดูนะครับ ครับนี่นะครับเกียร์ เกียร์สามนะครับดึงออกมาแล้ว ชัดๆนะครับ ก็ ไม่ไม่ได้ลงกาวตาม ตามช่วงแฮนด์ตรงไหนนะ ไม่มีนะครับเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มี ก็ยังติดอยู่นะ เกียร์สามยังติดอยู่สวิตช์เกียร์ลอยอยู่นะครับถอดออกเลย มันไปครบวงจรตรงไหนเอ่ย ไฟบริการสีดำแล้วก็เข้าขาวคาดน้ำเงินนะครับ ขาวคาดน้ำเงิน วิ่งลงมานี่วิ่งลงมาวิ่งลงมานี่นะครับ ไปนี่ จะไปลงกาวที่สวิตช์เกียร์แต่มันลงก่อนมันครบวงจรก่อน เส้นเนี้ย ไปลงก่อน มันก็เลยติดตลอดไม่ยอมดับ ก็ต้องหาต่อไปนะครับ ว่าช็อตแถวแฮนด์นี้มันก็ไม่มีนะ เราหงายออกมาแล้ว เดี๋ยวรื้อต่อ ครับพอขยับ หรือเปลือกเสร็จขยับสายไฟแถวนี้ก็ ดับไปแล้วนะครับ นี้เกียร์ดับไปแล้ว แต่ยังหารอยยังไม่เจอนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าลงตรงไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่ถึงเนาะ พอเลยสายตอนนี้ก็หายไป ยังไม่ได้ประกอบสวิตช์เกียร์นะครับ เกียร์หายไปแล้ว ต้องลงกาวตรงไหนได้สักอย่างแต่ยังไม่เจอนะ ต้องปอก ดูตาม เนี่ย ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ครับทำความสะอาดสวิตช์เกียร์เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปเดี๋ยวไปหาอีกทีนึง ก็ยังหาสายอยู่นะครับเนี่ยไล่สายดูใหม่หมดแล้วนะว่าเส้นสี ขาวคาดน้ำเงินเนี่ย มันไปลงกาวตรงไหนนะครับปอกสายอยู่นะครับเพราะว่าไฟมันดับไปแล้วนะไม่ติดแล้วเกียร์ปกติแล้วนะครับแต่เราจะหา สาเหตุ ที่มันไปลงกาวตรงไหนยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวก็ไล่สายใหม่ๆเดี๋ยวเอาเก็บสายใหม่นะครับเดี๋ยวพันประเทปใหม่หมด ก็ยังไม่เจอที่ว่ามันไปลงกาวกับสาย สีเขียวสีเขียวนี่คือสายกาวของ Honda นะครับเนี่ยเส้นนี้มันต้องไปลงกาวครบวงจรตรงไหนสักอย่างสักแห่งนะนี่นะครับรื้อมาหมดแล้วนะ ดูตามปลั๊กตามอะไรก็ยังไม่เจอร่องรอยที่ว่ามันไปเกี่ยว ที่ไปลงกาวกับโครงก็ไม่ใช่ลงกาวกับตัวถังก็ไม่ไม่มีนะครับมันต้องลงกาวในเนี้ย สายสีเขียวกาวนี้แหละตรงนี้ก็เช็คดูหมดแล้วนะเพื่อความมั่นใจ ถ้าหาสาเหตุไม่เจอเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นอีกนะ ครับนี่นะครับเนี่ยเส้นสีนี้ น้ำเงินขาวนะครับวิ่งลงมานี่มานี่ ดูตามจุดเนี้ยจุดที่มันเทิร์นอยู่บนเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ถึงนะครับเนี่ย รื้อดูหมดแล้วไม่ถึงตามซอกนี้ก็ดูหมดแล้วนะครับไล่ดูหมดแล้ว ไม่มีนะครับก็เกียร์ก็เข้าได้เป็นปกติพอขยับสายตรงนี้แล้วมันดับไปนะแล้วมันก็หายเลย ก็กำลังหาสาเหตุให้เจออยู่นะครับ นี่นะครับสายกาว Honda มารวมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็แยกขึ้นไปเนี่ย สายเส้น น้ำเงิน ขาวคาดน้ำเงินก็วิ่งมานี่ดูแล้วไม่มีนะครับ เดี๋ยวเก็บไล่สายใหม่หมด ดูเช็คไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะ ไม่เจอนะครับ แต่เกียร์เป็นปกติแล้วเดี๋ยวเก็บสายใหม่ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับ ว่ามันไปลงกาวตรงไหนยังหาไม่เจอเนาะเส้นเล็กอะ เดี๋ยวเก็บสายใหม่ ไล่ดูหมดแล้วนะ ขึ้นมานี่ เส้นนี้นะ ตรงนี้กาวรวม สายสีเขียวเนี่ยว่าไป สาย ผาเทปมันเปื่อยหรือว่าอย่างไงมันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยมันต้องไปลงกาวตรงไหนพอขยับขยับแล้วมันหายไปนะ ปอกดูสายมันก็ไม่มีร่องรอยของการสายรั่วสายที่จะไปช็อตลงกงแล้วก็ไปช็อตลงกาวสายกาวได้ ครับเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับพันสายใหม่ไล่สายที่มัน อาจจะมีการช็อตลงกาวได้อะไรได้พันเก็บใหม่หมดนะครับ นี่นะครับ ลงมานี่ นี่นะครับเก็บใหม่หมด เกียร์สามก็ เป็นปกติแล้วนะครับ ไม่ค้างแล้วนะ เกียร์สี่ วาง ไม่ไม่มีแล้วนะครับ หนึ่งสองสามปกติว่าจะเกียร์ไหนก็แล้วแต่เกียร์สามก็ยังลงกาวอยู่นะตอนนี้หายไปแล้วนะครับ เก็บสายใหม่